ก็หมอหยองศึกทำนายว่าผมชะตาขาดเดลินิวลงทั่วเลยหนูเชิญยิ้มชะตาขาดรีบต่อดวงด่วน
น่ากลัว
คนเราไม่กลัวเหรอ
กลัวดิ
ก่อนมาอัดวิดีโอนี่ผมก็เลยไปทำบุญคลองเตยมา
ไปทำอะไร
ซื้อกาวแจกเด็กเมากันหัวทิ่มหัวตำหมดเลยฮะ
เนี่ย นี่มึงทำบาปปะน่ะ
บาปอะไรได้บุญเมานอนไม่ไปไหนกันเลย
ไม่เพี้ยนพลาดเนาะ
แล้วดูฮะไปเล่นปลอบใจไปปลอบขวัญทหารกับตำรวจชายแดนตชด
ตชด ห้า
ที่อรัญญประเทศ
ห้า
คนเราดวงมันไม่ดี
ทำไมอ่ะ
เขมรแม่งยิงปืนใหญ่ข้ามมาที่ไทยโดนผมคนเดียวกระเด็นไป7-8 วา
ยังเหลืออีกกันเนี่ย
ไม่เป็นอะไรเลยไม่ใช่อวดของดีหรือเวอร์นะครับนี่
มีอะไรฮะ
พี่ครับผมได้องค์นี้ฮะถึงรอดมา
อะไร เฮ้ยนี่แท้ปะเนี่ย
อันนี้ของแท้และรุ่นแรกเลยนะครับด้านหลังมีนกต่ายยืนยิ้มเนี่ย
เขาชัวร์เว้ยเฮ้ย
แพงไหมนี่ขอเช่าต่อได้ไหม
ไม่ได้มีองค์เดียวผมเอาไว้บูชาคุณเอารุ่นเก่าไปแล้วกัน
รุ่นไหน
สนไหมล่ะ
เอ้ยนี่ก่อนเอาผม
แหมกำลังแรงเหมือนกัน